สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ทางช่องของพวกเราได้รวบรวมสุดยอดคำทำนายจากหมอดูชื่อดังหลายสาย ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์รักฟันธง หมอช้างศรีตุลา หมอปลายพายกระซิบ รวมไปถึงตำราดวงดาวโบราณ ทุกศาสตร์ ทุกพลังงาน ได้ถูกนำมาสรุป เรียบเรียง และถ่ายทอดอย่างเข้าใจง่ายที่สุด ที่นี่ที่เดียว คำทำนายนี้มีพลังลึกซึ้งและศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่ง โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมถุน จงฟังให้จบทุกถ้อยคำ เพราะเมื่อคุณฟังจนจบ พลังจักรวาลจะเริ่มเปิดออก และหนุนเสริมเส้นทางชีวิตของคุณอย่างเงียบงาม หากท่านกดติดตาม กดแชร์ ถือเป็นการเปิดบุญ หากท่านกด Super Thanks ถือเป็นการเปิดดวง และหากท่านพิมพ์คำว่า สาธุ ในตอนนี้ จักรวาลจะจารึกชื่อของท่านไว้ในแสงบุญ เพื่อให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นเร็วขึ้น ช่วงเวลานี้ ดวงของผู้ที่เกิดในราศีเมถุนกำลังเข้าสู่ยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เป็นดวงที่กำลังหมุนเวียนเข้าสู่วงโคจรแห่งความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ เหมือนมีสายลมแห่งโอกาส พัดเข้ามาจากทุกทิศทุกทาง และพลังบุญเก่าที่สะสมมาหลายภพหลายชาติกำลังปลดปล่อยออกมาอย่างทรงพลังในช่วงเวลานี้ ผู้ที่เกิดในราศีเมถุน ถือเป็นราศีที่มีพลังแห่งปัญญาที่แหลมคมที่สุด เป็นราศีที่ปกครองโดยดาวพุธ เทพเจ้าแห่งการสื่อสาร ความรู้และการค้าขายท่านเป็นผู้ที่มีความคิดเร็ว พูดเก่ง เรียนรู้ไว ปรับตัวได้ดี มีความยืดหยุ่นสูง และมีเสน่ห์ในการสื่อสาร ดวงว่องไว ดวงเฉลียวฉลาด และเป็นราศีที่เมื่อคิดอะไรได้ก็ทำได้ทันที ไม่ชอบช้า ไม่ชอบติดขัด มีไอเดียเยอะ มีความคิดสร้างสรรค์ และที่สำคัญคือ มีความสามารถในการทำหลายอย่างพร้อมกันได้ ท่านอาจจะเคยผ่านช่วงเวลาที่สับสนไม่รู้จะเลือกทำอะไรดี เคยรู้สึกว่าคิดอะไรเยอะแต่ทำไม่สำเร็จ เคยรู้สึกว่ามีโอกาสเยอะแต่ไม่รู้จะจับอันไหน แต่ท่านไม่เคยหยุดคิด ไม่เคยหยุดเรียนรู้ และไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง และครั้งนี้คือครั้งที่จักรวาลจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจน จะทำให้ท่านรู้ว่าควรเดินไปทางไหน ควรทำอะไร ควรเลือกอะไร และจะทำให้ทุกสิ่งที่ท่านเริ่มต้นประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว เป็นช่วงเวลาที่ต้องเรียกว่า ดวงปัญญาเปิด ดวงโอกาสมา ดวงความสำเร็จระเบิด เพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงธรรมดา แต่เป็นการเปลี่ยนจากความสับสนไปสู่ความชัดเจน จากการลองผิดลองถูกไปสู่ความเชี่ยวชาญ จากการเริ่มต้นไปสู่ความเป็นผู้เชี่ยวชาญ ดวงดาวเคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งแห่งปัญญา ดวงดาวประจำตัวของราศีเมถุนกำลังโยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งแห่งปัญญาและโอกาส ตำแหน่งที่เรียกว่า รับความรู้ รับโอกาส รับพลังแห่งการสื่อสารและการเชื่อมโยงจากฟ้าโดยตรง ดวงดาวแห่งการสื่อสารเคลื่อนเข้าเรือนปัญญาทำให้ท่านมีความคิดที่ชัดเจนขึ้น มีไอเดียที่ดีขึ้น มีความสามารถในการพูดให้คนฟังมากขึ้น สามารถขายของได้ดีขึ้น สามารถนำเสนอไอเดียให้ดลใจมากขึ้น และที่สำคัญคือ มีคนเชื่อใจท่านมากขึ้น ดวงดาวแห่งการเงินเคลื่อนเข้าเรือนรายได้ทำให้ท่านมีช่องทางรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไม่ใช่แค่ทางเดียว แต่หลายทาง หลายช่องทาง มีเงินเข้ามาจากงานหลัก จากงานเสริม จากธุรกิจออนไลน์ จากการลงทุน และจากโอกาสที่ไม่คาดคิด ดวงดาวแห่งความสัมพันธ์เคลื่อนเข้าสู่เรือนมิตรภาพทำให้ท่านได้พบปะผู้คนที่ดี มีคุณภาพ มีอิทธิพล ได้เครือข่ายใหม่ๆ ที่จะนำโอกาสดีๆเข้ามา ได้เพื่อนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ได้คนที่คิดเหมือนกัน และอาจได้ partner ทางธุรกิจที่ดีมาก และที่สำคัญที่สุด ดวงดาวแห่งบุญเก่าเคลื่อนเข้าประจำเรือนดวงชะตาแบบเต็มพลัง ส่งผลให้ผู้ที่เกิดในราศีเมถุน เตรียมพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะทำให้ชีวิตพลิกจากที่เคยหาทางไม่เจอ เคยสับสน เคยไม่แน่ใจ กลายเป็นความชัดเจน ความมั่นใจ และความสำเร็จที่เป็นรูปธรรม พลังบุญเก่าที่กำลังส่งผล ในช่วงเวลานี้ โปรดฟังคำนี้ให้ดี เพราะมันคือพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังถูกส่งตรงมาถึงท่าน ท่านอาจจะรู้สึกประหลาดใจ อาจจะรู้สึกว่าทำไมทุกอย่างจะดูเริ่มลงตัว เพราะผู้ที่เกิดในราศีเมถุนกำลังจะกลายเป็นผู้ที่มีโอกาสมากที่สุด กลายเป็นผู้ที่ได้รับข้อเสนอจากหลายฝ่าย ผู้ที่เปี่ยมไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และโอกาสที่ไม่จำกัด ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปี พลังบุญเก่าที่ท่านเคยทำไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันความรู้ การสอนคนอื่น การช่วยเหลือด้วยคำพูด การให้คำปรึกษา การให้กำลังใจ การเป็นคนกลาง การเชื่อมโยงคนเข้าด้วยกัน การแนะนำงานให้คนอื่น การแชร์ความรู้บนโซเชียล การตอบคำถามด้วยความจริงใจ การไม่เก็บความรู้ไว้คนเดียว การพูดความจริง ไม่โกหก การให้เกียรติคนอื่นเวลาพูด การฟังคนอื่นด้วยความตั้งใจ การอ่านหนังสือและแบ่งปันความรู้ การเขียนบทความที่เป็นประโยชน์ การทำคอนเทนต์ที่มีคุณค่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเคยทำด้วยความตั้งใจที่ดี ล้วนสะสมรวมตัวกลายเป็นพลังงานมหาศาล ที่กำลังส่งผลในช่วงเวลานี้ กลายเป็นแสงสว่างสีเงินประหลอดที่กำลังฉายลงมาปกคลุมชีวิตของท่าน และแสงสว่างนี้จะนำพาโอกาสมหาศาลนำพาความรู้ใหม่นำพาคนดีมาสู่ท่าน แบบที่ท่านไม่เคยคาดคิดมาก่อน มันจะมาในรูปแบบที่หลากหลาย บางครั้งเป็นคนโทรมาเสนองานใหม่ที่น่าสนใจ บางครั้งเป็นข้อเสนอให้ร่วมทำธุรกิจ บางครั้งเป็นโอกาสในการเป็นพรีเซนเตอร์ เป็นรีวิวเวอร์ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ บางครั้งเป็นโอกาสไปทำงานต่างประเทศ ไปเรียนต่อ ไปฝึกอบรม บางครั้งเป็นการได้พบคนที่จะเปลี่ยนชีวิตท่าน บางครั้งเป็นไอเดียที่ผุดขึ้นมาแล้วประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพบูชา ไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศผู้ปัดเป้าอุปสรรค พระสารสวดี เทพีแห่งความรู้และศิลปะ เทพเจ้าแห่งดวงดาวพุธ เทพเจ้าแห่งการสื่อสาร พระหยกมณี เทพเจ้าโชคลาภจีน เจ้าแม่กวนอิม พระนารายณ์ เจ้าที่เจ้าทาง ครูบาอาจารย์ที่ท่านศรัทธา พระพุทธเจ้า พระอรหันต์ผู้ทรงปัญญา เทพารักษ์ทั้งสิ้น ท่านเทพเจ้าทั้งหลายกำลังส่งพลังปัญญามาให้กับท่านอย่างเต็มกำลัง กำลังเปิดประตูแห่งโอกาสให้กับท่าน กำลังทำให้สมองของท่านทำงานได้ดีขึ้น กำลังทำให้ท่านมีไอเดียที่ดี กำลังทำให้ท่านพูดได้โดนใจ กำลังเชื่อมโยงท่านกับคนที่ใช่ และกำลังนำพาโอกาสดีๆ เข้ามาหาท่านอย่างไม่หยุดยั้ง ท่านจะรู้สึกได้ว่าช่วงนี้สมองทำงานได้ดีกว่าเดิม คิดอะไรได้ไวกว่าเดิม พูดอะไรออกมาดีกว่าเดิม มีไอเดียเยอะกว่าเดิม และที่สำคัญคือ มีคนฟัง มีคนเชื่อ มีคนสนใจในสิ่งที่ท่านพูด สิ่งที่ท่านทำมากกว่าเดิมอย่างชัดเจน ด้านการเงินและรายได้ หลายช่องทางเปิดรับ ในด้านการเงินนั้นช่วงนี้ของราศีเมถุนถือว่าเป็นช่วงแห่งรายได้หลากหลายช่องทาง เงินจะไม่ได้มาจากทางเดียว แต่จะมาจากหลายทาง หลายโปรเจกต์ หลายงาน และหลายโอกาส บางท่านอาจมีงานประจำอยู่แล้ว แต่จะมีงานเสริมเข้ามา มีคนติดต่อมาให้ทำงานฟรีแลนซ์ มีคนติดต่อมาให้เป็นที่ปรึกษา มีคนชวนร่วมทำโปรเจกต์ มีคนเสนอให้เป็น partner หรือแม้แต่มีโอกาสขายของออนไลน์โดยที่ไม่ต้องมีสต็อก แค่เป็น Affiliate หรือแค่รีวิวของแล้วได้ค่าคอมมิชชั่น บางท่านอาจเริ่มทำคอนเทนต์ เริ่มทำ YouTube เริ่มทำ TikTok เริ่มเขียนบทความ เริ่มเป็นครีเอเตอร์ และพบว่ามีคนติดตามเพิ่มขึ้นเร็วมาก มีคนสนใจในสิ่งที่ท่านทำ มีแบรนด์ติดต่อมาให้ทำโฆษณา หรือแม้แต่มีคนอยากสนับสนุนท่าน สำหรับท่านที่กำลังมองหางาน ช่วงนี้คือช่วงที่ดีมาก ท่านจะได้รับการติดต่อจากหลายที่ อาจมีหลาย offer ให้เลือก ควรเลือกงานที่ให้ท่านได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ได้พัฒนาทักษะ ได้เจอคนเก่ง มากกว่าเลือกแค่เงินเดือนสูง เพราะในระยะยาว ทักษะและประสบการณ์จะทำให้ท่านมีค่ามากกว่า สำหรับท่านที่ทำธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับการสื่อสาร การตลาด การขาย การเขียน การพูด การสอน การให้คำปรึกษา เทคโนโลยี อินเทอร์เน็ต โซเชียลมีเดีย ช่วงนี้ธุรกิจจะเติบโตอย่างรวดเร็ว มีลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีคนรู้จักมากขึ้น มียอดขายเพิ่มขึ้น และอาจมีโอกาสขยายธุรกิจ หรือได้นักลงทุนเข้ามาสนใจ แต่ที่ต้องระวังคือ ราศีเมถุนมักจะมีไอเดียเยอะมาก อยากทำอะไรหลายอย่างพร้อมกัน ซึ่งอาจทำให้กระจัดกระจาย ไม่มีสิ่งไหนสำเร็จจริงจัง ควรเลือกโฟกัสที่สิ่งที่มีศักยภาพมากที่สุด 2-3 อย่าง แล้วทำให้ดีที่สุด ดีกว่าทำ10 อย่างแต่ไม่มีอะไรสำเร็จประสบความสำเร็จ นอกจากนี้ราศีเมถุนมักจะไม่ค่อยเก่งเรื่องการออมเงิน ชอบใช้จ่ายตามอารมณ์ ชอบซื้อของที่ชอบทันที โดยเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี แกดเจ็ต หนังสือ คอร์สเรียน ควรมีการวางแผนการเงิน ควรมีการออมอย่างน้อย 20-30% ของรายได้ และควรลงทุนในสิ่งที่จะเพิ่มทักษะและความรู้ของท่าน ด้านความรักและความสัมพันธ์ การสื่อสารคือกุญแจสำคัญ ในด้านความรักนั้น ราศีเมถุนในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่มีเสน่ห์ในการสื่อสารมากที่สุด คำพูดของท่านมีพลัง การพูดคุยของท่านน่าสนใจ และผู้คนต้องการที่จะอยู่ใกล้ท่าน สำหรับท่านที่โสด ช่วงนี้ท่านจะได้พบกับคนที่สนใจท่านผ่านทางการสื่อสาร อาจเป็นคนที่เจอกันในโซเชียลมีเดีย ในแอปหาคู่ ในกลุ่มไลน์ ในชุมชนออนไลน์ หรือแม้แต่คนที่เคยแชทกันมานานแต่ยังไม่เคยเจอตัว อาจถึงเวลาที่จะได้เจอกัน การเริ่มต้นความสัมพันธ์ของราศีเมถุนมักจะเริ่มจากการคุยกัน จากการแชท จากการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ถ้าคุยกันรู้เรื่อง คุยกันสนุก คุยกันได้เรื่อยๆ ก็มีโอกาสที่จะเป็นความรักได้ แต่ที่ต้องระวังคือ อย่าไปคุยกับหลายคนพร้อมกันจนเกินไป อย่าเก็บตัวเลือกไว้มากจนเกินไป เพราะจะทำให้ไม่จริงจังกับใครจริง ๆ เมื่อเจอคนที่รู้สึกว่าใช่ ควรลองให้โอกาสอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่เก็บไว้เป็นตัวเลือก สำหรับท่านที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้ความสัมพันธ์จะดีขึ้น ถ้าท่านรู้จักการสื่อสาร การคุยกัน การลังฟังกัน การเล่าเรื่องราวให้กันฟัง การแชร์ความคิดความรู้สึก จะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น แต่ถ้าหากท่านเป็นคนที่ชอบคุยกับคนอื่นมากเกินไป ชอบเก็บตัวเลือกไว้ ชอบเล่นจีบคนอื่นแม้จะมีคู่แล้ว สิ่งนี้อาจทำให้ความสัมพันธ์แตกร้าวได้ ควรรู้จักขอบเขต รู้จักให้เกียรติคู่ของตัวเอง ราศีเมถุนมักจะเบื่อง่าย ชอบความตื่นเต้น ชอบความแปลกใหม่ ถ้าความสัมพันธ์ซ้ำซากเบื่อเกินไป ก็อาจมองหาความตื่นเต้นจากที่อื่น ดังนั้นควรหาวิธีทำให้ความสัมพันธ์มีความสนุกสนาน มีกิจกรรมร่วมกัน มีการเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ร่วมกัน สำหรับท่านที่หย่าร้างหรือเพิ่งเลิกรากัน ช่วงนี้ท่านจะได้เรียนรู้บทเรียนจากความสัมพันธ์ที่ผ่านมา จะเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ และจะเจอคนใหม่ที่เข้าใจท่านมากกว่า ที่สามารถคุยกันได้ ที่มีความถี่เดียวกับท่าน คำแนะนำด้านความรัก การสื่อสารคือกุญแจสำคัญ แต่ต้องเป็นการสื่อสารที่จริงใจ ไม่ใช่แค่พูดเก่ง แต่ไม่มีความจริงใจ ไม่ใช่แค่พูดหวานแต่ทำไม่ได้ จงเป็นคนที่พูดได้ทำได้ พูดจริงทำจริง แล้วความรักจะมั่นคง
ด้านสุขภาพ ในด้านสุขภาพนั้น ราศีเมถุน มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาท ความเครียด การนอนไม่หลับ เพราะสมองทำงานตลอดเวลา คิดเยอะ กังวลเยอะ นอนแล้วยังคิดเรื่องอยู่ ควรหาวิธีผ่อนคลาย ไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิ การโยคะ การฟังเพลงเบาๆก่อนนอน การอ่านหนังสือ หรือแม้แต่การเขียนเจอร์นลเพื่อระบายความคิดความรู้สึกออกมา จะช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังต้องระวังเรื่องมือและแขน เพราะราศีเมถุนปกครองส่วนนี้ ถ้าใช้คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มากเกินไป อาจเกิดอาการออฟฟิศซินโดรม ปวดมือปวดไหล่ ควรยืดเหยียดบ่อยๆ ควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แต่ไม่จำเป็นต้องหนักมาก แค่ออกกำลังกายเบาๆ เช่น เดิน วิ่งเบาๆ โยคะ พิลาทิส ว่ายน้ำ ก็เพียงพอแล้ว ที่สำคัญคือความสม่ำเสมอมากกว่าความหนัก ควรกินอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะอาหารที่ดีต่อสมอง เช่น ปลาทะเล ถั่วต่างๆ ผักใบเขียว ผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ น้ำมันโอเมก้า 3 และควรดื่มน้ำให้เพียงพอ ลดการใช้โซเชียลมีเดียก่อนนอนอย่างน้อย 1 ชั่วโมง เพราะแสงสีน้ำเงินจากหน้าจอจะทำให้นอนยาก และข้อมูลที่ได้รับจะทำให้สมองตื่นตัว ไม่สามารถพักผ่อนได้ดีสำหรับท่านที่มีโรคประจำตัว ควรดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอ ไม่ควรหยุดยาเอง และควรไปพบแพทย์ตามนัดทุกครั้ง อย่าเชื่อข้อมูลทางการแพทย์จากอินเทอร์เน็ต โดยไม่ปรึกษาแพทย์ ด้านครอบครัว การสื่อสารที่ดีคือรากฐาน ในด้านครอบครัวนั้น ช่วงนี้ถือว่าดี แต่การสื่อสารคือกุญแจสำคัญ ราศีเมถุนเป็นคนที่พูดเก่ง แต่บางครั้งอาจพูดโดยไม่คิด พูดเร็วเกินไป หรือพูดไปตามอารมณ์ ซึ่งอาจทำให้คนในครอบครัวเสียใจได้ ควรใช้เวลากับครอบครัว โดยเฉพาะพ่อแม่ที่อาจเริ่มแก่ขึ้น ควรคุยกับพ่อแม่บ่อยๆ ไม่ใช่แค่คุยผ่านโทรศัพท์ แต่ควรไปพบปะด้วยตัวเอง ควรพาพ่อแม่ไปเที่ยว ไปทานข้าว ไปทำบุญ สำหรับท่านที่มีลูก ควรสื่อสารกับลูกอย่างเปิดเผย ควรรับฟังลูก ไม่ใช่แค่สั่งสอนฝ่ายเดียว เพราะราศีเมถุนเป็นราศีที่ชอบเสรีภาพ ชอบการแสดงความคิดเห็น ดังนั้นลูกของท่านก็อาจเป็นแบบนั้นเหมือนกัน ควรให้อิสระแต่ก็ต้องมีกรอบ ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นคือ การที่ท่านอาจใช้เวลากับโทรศัพท์มากเกินไป ใช้เวลากับคนในออนไลน์มากกว่าคนในบ้านทำให้คนในครอบครัวรู้สึกว่าท่านไม่ให้ความสำคัญ ควรมีเวลาที่ไม่มีโทรศัพท์ มีเวลาที่อยู่กับครอบครัวอย่างเต็มที่ อาจมีโอกาสย้ายบ้านเปลี่ยนที่อยู่ แต่อยู่ที่ใหม่ที่มีความสะดวกสบายมากขึ้น ที่ใกล้กับที่ทำงาน ที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีกว่า หรือแม้แต่ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด ต่างประเทศเพื่อโอกาสใหม่ ด้านอาชีพการงาน โอกาสมากมายให้เลือก ในด้านอาชีพการงานนั้น ช่วงนี้ของราศีเมถุน ถือว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสมากที่สุด มีข้อเสนอมากที่สุด แต่ก็ต้องเลือกอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่คว้าทุกอย่างมา
สำหรับพนักงานบริษัทจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ ที่ท้าทาย ได้ทำงานกับหลายแผนก ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ได้พัฒนาทักษะ และอาจได้รับการพิจารณาเลื่อนตำแหน่ง โดยเฉพาะตำแหน่งที่เกี่ยวกับการสื่อสาร การตลาด การขาย การประชาสัมพันธ์ สำหรับข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจ อาจจะได้รับการโอนย้ายไปที่ใหม่ ได้ทำงานในหน่วยงานที่ดีกว่า ได้ตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือได้โอกาสไปฝึกอบรมต่างประเทศ สำหรับครีเอเตอร์ นักเขียน บล็อกเกอร์ ยูทูบเบอร์ ช่วงนี้เป็นช่วงทองที่สุด จะมีคนติดตามเพิ่มขึ้นเร็ว จะมีแบรนด์ติดต่อมาให้ทำโฆษณา จะมีรายได้จากหลายช่องทาง และอาจมีโอกาสออกหนังสือ ออกคอร์สสอน หรือเป็นวิทยากร สำหรับนักธุรกิจและผู้ประกอบการ โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับการสื่อสาร การตลาด โฆษณา เทคโนโลยี อินเทอร์เน็ต โซเชียลมีเดีย การศึกษา การสอน การให้คำปรึกษา สื่อต่างๆ ธุรกิจจะเติบโตอย่างรวดเร็ว สำหรับท่านที่อยากเปลี่ยนงาน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดี จะมีหลาย offer ให้เลือก แต่ควรเลือกงานที่ให้โอกาสในการเรียนรู้ ให้โอกาสในการเติบโต มีสภาพแวดล้อมที่ดี มีเพื่อนร่วมงานที่ดี มากกว่าเลือกแค่เงินเดือนสูง สำหรับท่านที่อยากเริ่มต้นธุรกิจ ควรเริ่มจากสิ่งที่ท่านถนัด สิ่งที่ท่านชอบ สิ่งที่ท่านมีความรู้ อาจเริ่มเป็นงานเสริมก่อน ทดลองตลาดก่อน ถ้าดีก็ค่อยขยาย ไม่ควรลาออกจากงานประจำทันที คำแนะนำด้านการงาน อย่าคิดว่าต้องทำทุกอย่าง ต้องรับทุกงาน ควรเลือกโฟกัส เลือกสิ่งที่มีศักยภาพ สิ่งที่ท่านทำได้ดีที่สุด แล้วทำให้ดีเยี่ยม ดีกว่าทำทุกอย่าง แต่ไม่มีอะไรดีเลิศ ควรสร้างแบรนด์ส่วนตัว ในยุคนี้ Personal Brand สำคัญมาก ควรทำให้คนรู้จักท่าน รู้ว่าท่านเก่งอะไร มีความสามารถอะไร สามารถช่วยเหลืออะไรได้บ้าง อาจเริ่มจากการโพสต์ความรู้ในโซเชียล เขียนบทความ ทำคอนเทนต์ให้คนได้รู้จัก
คำเตือนจากดวงดาว สิ่งที่ต้องระวัง แม้ว่าดวงจะดีมาก มีโอกาสมากมาย แต่ก็ยังมีบางเรื่องที่ต้องระมัดระวัง ดวงดาวส่งสัญญาณเตือนมาให้ท่านรับรู้ ระวังการพูดมากเกินไป ราศีเมถุนเป็นคนพูดเก่ง แต่บางครั้งอาจพูดมากเกินไป พูดเร็วเกินไป พูดโดยไม่คิด หรือพูดไปตามอารมณ์ทำให้บางครั้งพูดออกไปแล้วทำให้คนอื่นเสียใจ หรือเปิดเผยข้อมูลที่ไม่ควรเปิดเผย ควรคิดก่อนพูด คิดว่าคำพูดนี้จะส่งผลอย่างไร ระวังการกระจายสมาธิ มีไอเดียเยอะ อยากทำอะไรเยอะ แต่ถ้าทำหลายอย่างพร้อมกันจนเกินไป จะไม่มีอะไรสำเร็จจริงจัง ควรเลือกโฟกัส 2-3 อย่าง แล้วทำให้ดีที่สุด ระวังการเชื่อคนง่าย ราศีเมถุนเป็นคนที่สนใจคนง่าย คุยกับใครก็ได้ รู้จักใครก็เชื่อใจ แต่ในโลกของธุรกิจและการเงิน ไม่ใช่ทุกคนที่มาหาจะมาด้วยความหวังดี บางคนอาจมาหลอกลวง มาเอาเปรียบ ควรใช้สติในการพิจารณา
ระวังการเซ็นสัญญาโดยไม่อ่าน ช่วงนี้จะมีสัญญาหลายฉบับเข้ามา สัญญางาน สัญญาธุรกิจ สัญญาต่างๆ ควรอ่านให้ละเอียด ควรหาคนที่รู้เรื่องกฎหมายมาดูให้ ไม่ควรเซ็นทันทีเพราะอารมณ์ดี หรือเชื่อใจคนที่เสนอ ระวังข้อมูลส่วนตัว ในยุคออนไลน์ ข้อมูลส่วนตัวมีค่ามาก ไม่ควรเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวมากเกินไป ไม่ควรบอกเบอร์โทรศัพท์ บอกที่อยู่ บอกรายละเอียดครอบครัวให้คนแปลกหน้าทราบง่าย ๆ ระวังการลงทุนที่ไม่รู้เรื่อง จะมีคนมาชวนลงทุนหลายอย่าง บางอย่างอาจดูดีมาก แต่ถ้าไม่เข้าใจ ไม่ควรลงทุน ควรศึกษาให้ดีก่อน ควรลงทุนแค่เงินที่พอใจจะเสีย ไม่ควรเอาเงินทั้งหมดไปลงทุนในที่เดียว ระวังการใช้โซเชียลมีเดียมากเกินไป แม้ว่าจะเป็นเครื่องมือที่ดีในการทำงาน แต่ถ้าติดจนเกินไป จะเสียเวลามาก จะทำให้ไม่มีเวลาทำงานจริงจัง ไม่มีเวลาให้ครอบครัว ควรจำกัดเวลาในการใช้โซเชียล ระวังสุขภาพจิต การคิดมาก กังวลมาก เครียดมาก อาจนำไปสู่ความเครียดเรื้อรัง ซึมเศร้า วิตกกังวล ถ้ารู้สึกว่าไม่ปกติ ควรไปพบจิตแพทย์ทันที อย่ารอจนหนักเกินไป สิ่งที่ควรทำเพื่อเสริมดวง พิธีกรรมแห่งปัญญา เพื่อให้ดวงที่ดีอยู่แล้วยิ่งดีขึ้นไปอีก ท่านควรทำดังนี้ บูชาพระพิฆเนศ เทพเจ้าผู้ปัดแป้วอุปสรรค ควรบูชาก่อนเริ่มงานใหม่ ก่อนเริ่มโปรเจกต์ใหม่ ด้วยกล้วยน้ำว้า ขนมหวาน ผลไม้ จะช่วยให้งานราบรื่น ไม่มีอุปสรรค บูชาพระสารสวดี เทพดีแห่งความรู้ ศิลปะ และการสื่อสาร ควรบูชาด้วยดอกบัวสีขาว หนังสือ ปากกา อธิษฐานขอให้มีปัญญา มีความรู้ มีไอเดียดีๆ และพูดได้โดนใจ บูชาดาวพุธ ดาวประจำราศีของท่าน ควรบูชาทุกวันพุธ ด้วยดอกไม้สีเหลือง ผลไม้สีเขียว ธูปหอม จะช่วยเสริมดวง เสริมปัญญา และเสริมโชคลาภ อ่านหนังสือและเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ ความรู้คือทรัพย์สินที่ดีที่สุดสำหรับราศีเมถุน ควรอ่านหนังสือทุกวัน ควรฟังพอดแคสต์ ดูวิดีโอสอน เข้าคอร์สอบรม เพื่อเพิ่มพูนความรู้ตลอดเวลา เขียนบันทึกประจำวัน การเขียนจะช่วยให้ความคิดชัดเจนขึ้น ช่วยให้ระบายความรู้สึก ช่วยให้เห็นภาพรวมของชีวิต ควรเขียนทุกวันก่อนนอน แม้จะไม่มาก 5-10 นาทีก็เพียงพอ ทำบุญด้วยการแบ่งปันความรู้ การสอนคนอื่น การแชร์ความรู้ การเขียนบทความให้ความรู้ การตอบคำถามด้วยความจริงใจ จะสร้างบุญมหาศาล และจะทำให้ท่านได้เรียนรู้ลึกขึ้นด้วย
ปลูกต้นไม้ที่เพิ่มออกซิเจน เช่น ต้นหมากรุก ต้นว่านแก้ว ต้นลิ้นมังกร จะช่วยให้อากาศในบ้านดีขึ้น ช่วยให้สมองทำงานได้ดีขึ้น และช่วยให้รู้สึกสดชื่น ใส่สีเสริมดวง ราศีเมถุนควรใส่สีเหลือง สีเขียว สีฟ้าอ่อน สีขาว สีเทา จะช่วยเสริมพลังปัญญา เสริมการสื่อสาร และเสริมโชคลาภ สวมพระเครื่องและเครื่องราง ควรสวมพระพิฆเนศ พระสารสวดี หรือเครื่องรางที่เกี่ยวกับดาวพุธ หินมงคลที่เหมาะสมได้แก่ อควานาริน ซิทริน อัมพัน เพอริดอต จะช่วยเสริมปัญญาและการสื่อสาร ทำสมาธิและฝึกลมหายใจ จะช่วยให้จิตใจสงบ ช่วยให้สมองพักผ่อน ช่วยให้ลดความเครียด และช่วยให้คิดความคิดชัดเจนขึ้น ควรทำทุกวันเช้าหรือก่อนนอน 10-15 นาที สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง กับดักที่ต้องระวัง หลีกเลี่ยงการพูดโดยไม่คิด คำพูดมีพลัง สามารถสร้างได้ แต่ก็สามารถทำลายได้ ควรคิดก่อนพูด คิดว่าคำพูดนี้จะส่งผลอย่างไร จะทำให้คนอื่นรู้สึกอย่างไร หลีกเลี่ยงการกระจายสมาธิ อย่าทำหลายอย่างพร้อมกันจนเกินไป ควรเลือกโฟกัสทำให้เสร็จทีละอย่าง ดีกว่าทำหลายอย่าง แต่ไม่เสร็จสักอย่าง หลีกเลี่ยงการนินทาและพูดร้าย แม้ว่าจะชอบพูด แต่ไม่ควรพูดในทางที่ไม่ดี ไม่ควรนินทาคนอื่น เพราะจะสร้างกรรมลบ และจะทำให้คนอื่นไม่ไว้ใจ หลีกเลี่ยงการโกหก ความจริงใจสำคัญมาก ถ้าโกหกเพื่อประโยชน์ชั่วคราว ในระยะยาวจะทำให้คนไม่เชื่อใจ และจะทำลายชื่อเสียง หลีกเลี่ยงการใช้โซเชียลมีเดียมากเกินไป แม้ว่าจะเป็นเครื่องมือที่ดี แต่ถ้าติดจนเกินไป จะเสียเวลามาก ควรจำกัดเวลา ควรมีเวลาทำสิ่งจริงจังด้วย หลีกเลี่ยงการเก็บตัวเลือกมากเกินไป ทั้งในเรื่องงาน เรื่องความรัก เรื่องต่างๆ การมีตัวเลือกเป็นสิ่งดี แต่ถ้ามากเกินไป จะทำให้ไม่จริงจังกับอะไร ควรเลือกแล้วทุ่มเท หลีกเลี่ยงความเบื่อง่าย เมื่อเริ่มอะไรแล้ว ควรทำต่อไป ไม่ควรเลิกง่ายเพราะเบื่อ ความสำเร็จต้องใช้ความอดทน ข้อความจากจักรวาลที่ส่งมาถึงท่าน สารแห่งปัญญา ณ เวลานี้จักรวาลต้องการส่งข้อความพิเศษมาถึงท่านที่เกิดในราศีเมถุน บุตรของราศีเมถุน ผู้เฉลียวฉลาด ผู้ว่องไว ผู้ที่มีความคิดไหลริน ดังสายน้ำที่ไหลไม่หยุด เจ้าได้เดินผ่านหนทางที่สับสนมานาน เจ้าได้พยายามหาทางที่ใช่มานาน เจ้าได้ลองผิดลองถูกมามาก แต่เจ้าไม่เคยหยุดเรียนรู้ เจ้าไม่เคยหยุดคิด และเจ้าไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง บัดนี้ความสับสนได้หมดสิ้นแล้ว ทางที่ใช่กำลังปรากฏชัดเจน เจ้าจะได้รู้ว่าควรเดินไปทางไหน ควรทำอะไร และควรเป็นอย่างไร
เราได้เห็นทุกความพยายามที่เจ้าทำ เราได้เห็นทุกความรู้ที่เจ้าแสวงหา เราได้รับรู้ทุกความดีที่เจ้าแบ่งปัน และบัดนี้เราจะตอบแทนเจ้าด้วยโอกาสมากมาย เราจะเปิดประตูแห่งโอกาสให้แก่เจ้า เราจะนำพาคนดีๆ มาพบเจ้า เราจะทำให้คำพูดของเจ้ามีพลัง เราจะทำให้ความคิดของเจ้าเป็นรูปธรรม และเราจะทำให้ความฝันของเจ้าเป็นจริง แต่จำไว้ โอกาสมีค่า เพราะเราเลือกอย่างชาญฉลาด จงเลือกโอกาสที่ดีที่สุด ไม่ใช่คว้าทุกอย่าง จงโฟกัสกับสิ่งที่เจ้าทำได้ดีที่สุด ไม่ใช่พยายามทำทุกอย่าง ความรู้คือทรัพย์สิน แต่การนำความรู้ไปใช้คือความมั่งคั่ง จงนำความรู้ที่มีไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆ จงนำปัญญาที่มีไปช่วยเหลือผู้อื่น คำพูดมีพลัง สามารถสร้างได้ แต่ก็สามารถทำลายได้ จงใช้คำพูดในทางที่ดี จงพูดแต่สิ่งที่สร้างสรรค์ จงพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ และจงพูดด้วยความจริงใจ การสื่อสารคือศิลปะ ศิลปะในการทำให้คนอื่นเข้าใจ ศิลปะในการเชื่อมโยงใจคน จงใช้ความสามารถนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เจ้าคือดาวคู่ในจักรวาล เจ้าไม่ได้อยู่คนเดียว เจ้ามีความสามารถในการเชื่อมโยงคน ในการนำคนมาเจอกัน จงใช้ความสามารถนี้สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ประตูแห่งโอกาสได้เปิดออกแล้ว ทางแห่งความสำเร็จได้ปรากฏแล้ว นี่คือเวลาของเจ้า นี่คือโอกาสของเจ้า จงก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ จงเลือกอย่างชาญฉลาด และจงทำให้ดีที่สุด เราอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ เราส่งโอกาสมาให้เจ้าเสมอ และเราจะนำพาเจ้าไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง
คำอธิษฐานเสริมดวง มนต์แห่งปัญญา ท่านที่เกิดในราศีเมถุน ควรอธิษฐานคำนี้ทุกวันก่อนนอน โดยเฉพาะวันพุธ เพื่อเสริมพลัง เสริมปัญญา และเสริมดวง ข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ พระพิฆเนศ พระสรัสวดี เทพเจ้าดาวพุธ เทพเจ้าทั้งหลาย ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอขอบคุณสำหรับปัญญาที่ได้รับ ขอบคุณสำหรับความรู้ที่มี ขอบคุณสำหรับความสามารถในการสื่อสาร ขอบคุณสำหรับโอกาสดีๆ ที่เข้ามา ข้าพเจ้าขออธิษฐานให้ข้าพเจ้ามีปัญญาที่แหลมคม มีความคิดที่ชัดเจน มีไอเดียที่สร้างสรรค์ และมีความสามารถในการทำให้เป็นจริง ข้าพเจ้าขออธิษฐานให้ข้าพเจ้า พูดได้โดนใจ พูดได้น่าฟัง พูดได้น่าเชื่อถือ และพูดด้วยความจริงใจ ข้าพเจ้าขออธิษฐานให้ข้าพเจ้าได้พบคนดีๆ ได้เครือข่ายที่ดี ได้โอกาสที่ดี และได้ความสำเร็จที่ยั่งยืน ข้าพเจ้าขออธิษฐานให้การงานของข้าพเจ้าก้าวหน้า มีรายได้ดี มีโอกาสเติบโต และได้ทำในสิ่งที่รักและถนัด ข้าพเจ้าขออธิษฐานให้ครอบครัวของข้าพเจ้าปลอดภัย มีความสุข และเข้าใจกัน ข้าพเจ้าขออธิษฐานให้ข้าพเจ้ารู้จักเลือก รู้จักโฟกัส รู้จักทำให้สำเร็จ และไม่กระจายตัวจนเกินไป ข้าพเจ้าขออธิษฐานให้บุญเก่าที่ข้าพเจ้าเคยทำส่งผลดีกลับมา ให้ความรู้ที่ข้าพเจ้าเคยแบ่งปัน กลับมาเป็นโอกาสดีๆ และให้ความดีที่ข้าพเจ้าจะทำต่อไปนำพาแต่สิ่งดีงาม ขอให้ประตูแห่งโอกาสเปิดกว้าง ขอให้ทางแห่งความสำเร็จปรากฏชัด ปัญญาของท่านกำลังเบิกบาน และจักรวาลพร้อมจะส่งโอกาสดีๆ มาสู่ท่าน จงรับเอาไว้ จงเลือกอย่างชาญฉลาด จงทำให้สำเร็จ และจงแบ่งปันต่อไป สาธุ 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 คำอวยพร ท่านราศีเมถุนทั้งหลาย นี่คือคำทำนายที่ส่งตรงมาจากดวงดาวและจักรวาล ขอให้ท่านทุกคนได้รับพรอันยิ่งใหญ่ จงมีปัญญาเฉลียวฉลาด จงมีโอกาสมากมาย จงมีความสำเร็จในสิ่งที่ทำ และจงมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยความหมาย ประตูแห่งโอกาสเปิดกว้างแล้ว ทางแห่งความสำเร็จปรากฏชัดแล้ว ปัญญาของท่านกำลังเบิกบาน และจักรวาลพร้อมจะส่งโอกาสดีๆ มาสู่ท่าน จงรับเอาไว้ จงเลือกอย่างชาญฉลาด จงทำให้สำเร็จ และจงแบ่งปันต่อไป สาธุ สาธุ สาธุ